สวัสดีครับ พี่ๆทุกท่านครับ พบกับผมช่างตุ่นอีกแล้วนะครับ ผมมีรถที่จะมาแนะนำนะครับ ซึ่งเป็นรถที่เป็นชุด promotion ที่เฮียโร่ได้ทำการไลฟ์สดไว้นะครับ ว่าชุด Ground Zero อันนี้นะครับ ได้ติดตั้งเข้ากับ Toyota Hilux Revo คันนี้นะครับ ซึ่งเป็น sub สิบ นิ้วตีตู้ รถคันนี้เป็น สี่ ประตูนะครับ ตู้เนี่ยก็จะทำการซ่อนอยู่ด้านใน แต่ว่ารถ Revo เนี่ยคงจะเปิดให้ลูกค้าดูคงจะลำบาก ผมจะพาทุกท่านไปฟังเสียงกันนะครับว่าคุ้มค่าคุ้มราคาขนาดไหน เดี๋ยวเชิญด้านในเลยครับ ซึ่งคันนี้มีติดทั้งจอ Android นะครับ processor Ground Zero แล้วก็ชุด promotion ซึ่งเสียงดีมาก ๆ เลย เชิญเลยครับ โอเคครับ แล้วผมก็พาคุณผู้ชมเข้ามานั่งอยู่ในรถ Toyota Revo คันนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปลองทดสอบเสียงก่อนเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องรอกันนานนะครับ อ่าลองมาฟังเพลงนี้เลยครับ
And so I beg you, let it be me. Don't take this heaven from one. If you must cling to someone, now and forever, let it be me. Each time we meet love, I find complete love.
ใสมาก
Without your sweet
อ่ะ ไปฟังเพลงต่อไปทดสอบเบสเจ้า Ground Zero นี่ว่าลึกขนาดไหนครับ เพลงนี้เลย เป็นไงครับคุณผู้ชมเบสลึกมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะมีในส่วนของหน้าจอ processor นะครับ ซึ่งหน้าจอ processor อันนี้เราก็จะมีไว้เป็น master volume นะครับ แล้วก็เปลี่ยน memory ต่างๆนะครับ ผมจะโปรแกรมไว้นะครับในสไตล์ของผมก็คือจะเป็นการฟังทั้งคันนะครับ แล้วก็เน้นคนขับเป็นหลักนะครับ ก็จะมีโทนเสียง mem ได้ประมาณสัก สี่ห้า memory นะครับ แต่คันนี้เนี่ยผม mem ไว้ให้ สี่ memory นะครับ เพื่อให้ลูกค้าฟังได้หลากหลายสไตล์นะครับ แล้วนี่ครับอีกหนึ่งไฮไลท์นี่คือจอ Android นะครับ ซึ่งลูกค้าเนี่ยก็ request จอตัวนี้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยถือว่าสเปคแรงที่สุดในบรรดาจอติดตั้งรถยนต์นะครับ ซึ่งโหติดตั้งเข้าไปในรถ Toyota Revo คันนี้แล้วลงตัวไหมครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งมันจะเป็นการตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การใช้งานของลูกค้าปัจจุบันมากๆนะครับ เพราะว่านี่คือระบบปฏิบัติการ Android นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะใช้เรื่องของอ่า Google Map อย่างนี้นะครับอ่า ได้อย่างสะดวกสบายนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องมานั่งวางมือถือแล้วนะครับ แค่แชร์ hotspot หรือว่าหา Wi-Fi พวก Pocket Wi-Fi อะไรไว้ในรถก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกนะครับ แล้วก็ มีการดูหนังนะครับ พวกนี่ครับ Netflix ก็ได้ เอ็ม เอ็กซ์ Player ไว้เล่นหนังที่เราโหลดมาแล้ว หรือว่าเราจะดูทีวีนี่ครับ ขอแค่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ นี่เลยนะครับ อันนี้เพิ่งเข้าครั้งแรกเลยนะครับ ก็สามารถชมอินเทอร์เน็ตนะครับสามารถชมทีวีได้ทั่วประเทศนะ ขอให้สัญญาณเน็ตแรงนะครับ แค่นั้นเอง โอเค นะครับ รายการก็มีเป็นรายการฟรีทั่วไปตรงนี้เลยนะครับ ก็ไม่ต้องติด tuner ก็ได้นะครับเดี๋ยวนี้ โอเคอ่าเดี๋ยวผมเอาออกจากแอปนี้ก่อนนะครับ Netflix อ่าหรือว่านี่เลยครับ แอปยอดนิยม YouTube ครับ นะครับ บางครั้งเราอยากจะดู อะไรก็สบายเลยครับนี่ครับ แล้วเร็วด้วยนะครับ นะครับ ทีนี้ก็เพลิดเพลิน นะครับ กับการใช้งานอยู่บนรถนะครับ ซึ่งตอบสนองเขาเรียกว่ายุคตรงนี้จริงๆนะครับ เพราะว่ารถติดมากๆนะครับ ก็จะได้มีความสุขนะครับ ขับรถก็จะได้ไม่หงุดหงิด มีอะไรดูเพลินๆ รถติดก็ติดไปนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับชุด promotion ของทาง Mirage เราก็จะมีออกไลฟ์สดทุกเดือนกันเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ คอยติดตามนะครับ เพราะผมเห็นว่าชุดในไลฟ์สดนี่ถูกมากๆเลยนะครับแล้วก็ติดตั้งออกมาได้เสียงขนาดนี้เลย โอเคครับสำหรับรถ Toyota Revo คันนี้ผมก็คงรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็คอยฝากติดตามกดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้เขาเรียกว่ามีข้อมูลใหม่ๆเสมอว่ารถคันไหนทำอะไรได้บ้าง แล้วมีชุด promotion อะไรบ้างนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ช่างตุ่นขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม